ปลูกต้นไม้วันวิสาขะค่ะ วันประสูติตรัสรู้และปรินิพพาน จริงๆแล้ว พระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ก็ประสูติใต้ต้นไม้นะคะ ตรัสรู้ใต้ต้นไม้ แล้วก็ปรินิพพานใต้ต้นไม้ด้วย
ใช่
อ่ากลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้ปลูกต้นอะไรหนอ <laughs> ขอให้ได้ปลูก ปลูกต้นไม้ในใจ
เขาน่าจะเอาดินใส่ให้เยอะๆนิดนึงนะ ต้นไม้เนี่ยมันหายลงไปในดิน
<laughs>
หลุมหลุมใหญ่
ปลูกกี่ต้นแล้วคะเนี่ย
นี่นี่ปลูกเป็นสิบแล้ว
โอ
น้าบ้อกน้าปลูกเป็นสิบแล้ว
โอ้โห ที่สุดเลย ขออนุโมทนา ปลูกคนเดียว <laughs> มาค่ะ มาเลยค่ะ ร่วมปลูกกัน
ให้พี่ถ่ายก่อนไหมคะ
เออ สี่ต้นแล้วเหรอคะ โอ้โห สุดยอด สุดยอด แข็งแรง อนุโมทนา นี่ ร่วมกันปลูก ถุงมืออยู่ทางโน้นนะคะ เดินเข้าไปตึ้งซ้ายมือเลยค่ะ <laughs> ปลูกต้นไม้กันค่ะ วันวิสาขะ มีต้นไม้จาก ญาติโยม นำมาถวายนะคะ เรามาร่วมกันสร้างวัดกันค่ะ ปลูกต้นอะไรคะ
ต้นอะไรหนอ
<laughs>
เรียกอะไรล่ะคะ
โอ
ชมพูพัน้ทิพย์หรือเปล่าคะ
อืม ใช่ค่ะ ใช่
ใช่นะคะ
อืม นี่ปลูกเป็นครอบครัวเลยนะคะเนี่ย เป็นต้นประจำครอบครัว
ป้า กบ
เอาเข้าใช่ไหม
ไหวไหมเนี่ยกินข้าวมาแล้วยังไม่ไหวอีกเหรอ ยังแรง หาอะไรมาต่อ
มีเชือกผ้าน่ะเชือกผ้าอยู่ไหนเชือกผ้าเขาเอามาเยอะ
เชือกอะไรผ้า
เชือกที่เป็นผ้ามันมีอยู่สองสามมัด
แต่มีด มีดที่น้องผู้ชายมี นี่นี่มีดมีนะน้องผู้ชายขอมีดหน่อยครับ
มากันทั้งครอบครัวมาปลูกต้นไม้กันค่ะ
ต้นใหญ่นะจ๊ะ อันนี้ต้น
นี่วัยรุ่นเราก็มาค่ะวัยรุ่น <laughs> วัยรุ่นก็มา นี่ต้นนี้ต้น คุณพ่อน้องเจโตค่ะ
เรามีส่วนร่วมด้วยสิ ช่วยดินตั้งหน่อยก็ยังดี
อืม เนาะ จริงด้วยจริงด้วย
จริงๆชีวิตของเราอยู่กันไม่นานนะหลายคน ผ่านวัยมานาน อายุไข ก็จะเหลือน้อยลงนะ เพราะฉะนั้นกิจของการ มา สู่ ที่นี่ ในช่วง สุดท้ายของชีวิต วัยชราเป็นช่วงสุดท้ายนะ เราก็จะใช้เวลานี้ให้มันคุ้มที่สุดในด้านการ ลดละ ขัดเกลา เพื่อให้จิตสะอาดขึ้น